One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้าสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขดสคนนะจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าจงมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า สวัสดีวันพฤหัสบดีนะคะช่วงนี้ก็บ่าย3 โมง 4 โมงเย็นมาแล้วนะคะอากาศวันนี้ก็ สูงสุดอยู่15 องศาอยู่ค่ะโชคดีว่าวันนี้มีแดดนะคะตอนนี้แสงแดดอุ่นเลยทีเดียวข้างนอกนะคะเพิ่งพาคุณผู้ชายไปเดินไปเหินรอบเมืองมานะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของคนเยอรมันคนเยอรมันจะมาเมืองที่โตโต้อาศัยอยู่เยอะมากนะคะแล้วก็ลานใหญ่ใจกลางเมืองวันนี้ก็ตั้ง ของขายบูธขายของต่างๆของกินซะส่วนมากนะคะปลาทอดเอ่ยพวกกาแฟเอ่ยเครื่องดื่มต่างๆผลไม้ต่างๆขนมนมเนยจะเยอะมากนะคะวันนี้แล้วก็สวนสนุกเด็กเล่นนะคะโชคดีว่าเมืองหน้าด่านชายแดนนะคะเวลาคนเยอรมัน 4-5 เมืองเล็กๆตามตะเข็บชายแดนนี้หยุดทางเมืองใหญ่ของโตโต้เองก็จะเปิดตลาดนัดทันทีก็ถือว่าเศรษฐกิจคึกคักดีนะคะสำหรับฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ก็อาศัยกันไปอาศัยกันมาคนฮอลแลนด์ก็จะแห่ไปเติมน้ำมันฝั่งเยอรมันคนเยอรมันก็จะซื้อของฝั่งนี้ว่ากันไปบ้านพี่เมืองน้องห่างจากบ้านโตโต้ประมาณ5 กิโลเมตรนะคะก็คือด่านชายแดนประเทศเยอรมันนะคะสุดเขตภาคตะวันออกของเนเธอร์แลนด์นะคะเมืองเอนสเคเดนะคะเห็นแฟนคลับ FC ใหม่ๆก็ถามก็มาเหมือนกันว่าอาศัยอยู่เมืองไหนคุณพี่ฮอลแลนด์หนูก็อยู่ฮอลแลนด์หนูติดตามมาอะไรประมาณนี้นะคะเมืองเอนสเคเดนะคะถ้าใครอยากมาเที่ยวหา ก็เชิญนะคะแต่ก็ต้องนัดกันล่วงหน้านะคะเราอยู่ ประเทศฝรั่งเมืองฝรั่งเราก็ทำตามกฎเกณฑ์สังคมของเขานะคะการจะไปจะมาหาสู่กันต้องนัดล่วงหน้านะคะจะได้ plan กันไว้จะได้ตั้งไว้ในปฏิทินต่างๆนะคะเหมือนแฟนโตโต้เองก็เหมือนกันวันเกิดพ่อแม่พี่น้องแกจะมีไว้หมดทั้งปีนะคะจะนัดกันไว้ ลงล็อกไว้ทุกอย่างนะคะเวลาอยากไปมาหากันอย่างคนที่อยู่เมืองเดียวกันกับโตโต้สาวๆหญิงไทยอยากจะมาหาโตโต้ก็บอกให้นัดเหมือนกันมีครั้งหนึ่งเพื่อนมาหา เราก็พอดีมีแขกมาบ้านด้วยนะคะนางก็มากดออด2 รอบ 3 รอบเราไม่ได้เปิดนะคะ ถ้าไม่นัดล่วงหน้าเขาจะไม่เปิดนะครับขนาดพ่อแม่พี่น้องเขาจริงๆของฝรั่งถ้าจะไปมาหากันถ้าไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินจริงๆเขาจะไม่ค่อยเปิดประตูรับกันหรอกนะคะต้องบอกก่อนล่ะค่ะ นี่แหละค่ะวันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะพูดคร่าวๆมาก่อนตอนต้นนิดนึงนะคะเรื่องการใช้ชีวิตกับฝรั่งมังค่าให้ฟังกันนิดนึง แล้วก็เหตุการณ์หลากหลายอย่างทางบ้านเราทางเหนือเองก็น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะยังมีเหตุการณ์น้ำท่วมยังอยู่ค่ะ ก็มันพอดีมีข่าวไฟไหม้รถนักเรียนทัศนศึกษาครูบาอาจารย์นักเรียนเสียชีวิตไปก็ข่าวนั้นมากลบข่าวนี้ข่าวนี้มากลบข่าวนั้นก่อนหน้านั้นก็ข่าวเรื่องทองนะคะแต่เรื่องทองเราก็ต้องติดตามกันไปเป็นมหากาพย์ยิ่งใหญ่นะคะ ใครทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วก็ว่ากันไปเราไม่ว่ากันนะคะว่าใครจะอะไรยังไงแต่เราก็ติดตามข่าวตลอดตัวเองก็เราก็ถือว่าเป็นสาวโซเชียลมีเดียนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นทางบ้านเราเมืองไทยอะไรไปเราก็ดูไว้บางครั้งก็ได้มาถ่ายทอดให้แฟนคลับ FC ได้ฟังกันว่าไปถึงไหนไปถึงไหนคดีไหนอะไรยังไงเรื่องดังๆต่างๆเรื่องหดหู่ใจด้วยนะคะมันก็สารพัดที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะคะแต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสตินะคะจะเดินจะเหินจะไปไหนมาไหนก็ช่างนะคะระมัดระวังนะคะแล้วก็ การโกงนะคะคนเดือดร้อนก็เดือดร้อนกลโกงมันก็มีอยู่ทุกเรื่องนะคะพอเรื่องหนึ่งโผล่ขึ้นมาเหมือนเมื่อเช้าโตโต้ดูข่าวเหมือนกันการเปิดรับบริจาคบางคนก็สงสารอย่างโตโต้เองก็มองหาอยู่นะคะว่าแนวทางช่องทางเราจะโอนไปแบบไหนอยู่นะคะที่พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ญาติพี่น้องของการสูญเสียกับเหตุเพลิงไหม้ รถทัศนศึกษานี้เราก็คิดว่าเผื่อได้ช่วยบ้างนะคะเราอยู่แดนไกลแต่เราก็อาจจะช่วยได้เป็นกำลังเงินกำลังปัจจัยนี่แหละค่ะไม่ว่าเรื่องน้ำท่วมโตโต้ก็โอนผ่านไปได้เงินจาก YouTube หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ถือว่าได้ช่วยกันยังไงก็ขอบคุณแฟนคลับ FC ก็มีส่วนร่วมนะคะติดตามช่องโตโต้นี้เองนะคะ แต่เราทำความดีเราก็ไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์นะคะเราจะโอนเงินไป1,000 500ไปเท่าไหร่ไปช่วยเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้โตโต้ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ค่ะไม่ได้ทำบุญเอาหน้านะคะเราขอเป็นผู้ปิดทองอยู่เบื้องหลังก็พอนะคะถ้าไปบ้านเราก็หยอดตู้ไปอะไรไปไปวัดไปวาถ่ายให้เห็นอยู่ค่ะแต่เรื่องทำบุญโตโต้ส่วนมากจะแทบไม่โชว์นะคะ เอาโชว์ไม่โชว์เรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ อย่าง <coughs> บัญชีที่จะโอนไปช่วยเรื่องไอ้ อุบัติเหตุนี่แหละค่ะที่ไฟไหม้นี่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็เขาก็ประกาศเตือนเหมือนกันให้ระมัดระวังพวกที่จะมาเป็นมิตรนะคะไม่ใช่ว่ามิตรภาพนะคะมิจฉาชีพค่ะระวังนะคะเพจปลอมเพจจริงเพจอะไร บัญชีปลอมบัญชีจริงโอ้ยสารพัดคนเดือดร้อนก็เดือดร้อนคนจ้องที่จะทำ นาบนหลังคนอื่นก็เยอะนะคะกลโกงทุกวันนี้บางครั้งเราแทบจะตามไม่ทันนะคะทุกคน เราต้องมองจริงๆดูให้ออกดูให้เป็นตั้งสติทุกอย่างเหมือนตัวย้ำนักย้ำหนาเงินทองมันอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะถ้ามันออกไปเป็นของคนอื่นแล้วมันก็คือของคนอื่นนะคะกว่าเราจะหามาได้นะคะทุกวันนี้เศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะเราก็ต้องคิดดีๆควยเหมือนเดิมนะคะคิดวิเคราะห์แยกแยะดีๆก่อนนะคะ ว่าสมควรไหมอันนั้นไม่สมควรอันนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นนะคะเราก็จะไม่โดนหลอกนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะวันนี้นะคะเห็นคอมเมนต์แฟนคลับ FC เหมือนกันนะคะเขาก็ถามเข้ามาเหมือนกันว่าโตโต้จะกลับบ้านเมื่อไหร่นะคะเดือนธันวานะคะปีนี้ไปแค่2 เดือนนะคะทุกปีก่อนไป3 เดือนแต่ทีนี้คุณผู้ชายล่ะค่ะ เขาอยากไปเท่าไหร่ก็ได้ไปเท่านั้นแต่ก่อนเคยโครงการอยู่ว่าแฟนเกษียณแล้วอยากไปอยู่บ้านทางเมืองทงเมืองไทย ทำนู่นทำนี่แล้วก็ว่ากันไปเหมือน โคกหนองนาอะไรก็ว่ากันไปนะคะมีที่มีทางปลูกบ้านแล้วก็เลี้ยงผักเลี้ยง ปูปลาแล้วก็ปลูกผักอะไรเราก็วาดฝันเหมือนกันนะคะอยากไปใช้ชีวิตสงบหน่อยนึงอะไรหน่อยนึง แต่ทีนี้แฟนตัวเองนะคะเราเป็นสาวในเมืองก็ว่าได้แกก็เป็นคนติดเมืองอยากอยู่กลางเมืองแบบนี้แบบนั้นถ้าไปอยู่บ้านนอกคอกนาของเราจริงๆทางบ้านทางร้อยเอ็ดแกก็ไม่รู้จะอยู่ได้หรือเปล่าและส่วนหนึ่งที่สำคัญคือแฟนของตัวเองแกมีโรคประจำตัวนะคะแกเป็นโรคเบาหวานอยู่กับแกมา30 กว่าปีแล้ว ตรวจเองเช็คเองทุกวันนี้เขาฝังเซ็นเซอร์ได้นะคะสแกนผ่านมือถือ ค่าเลือดลงค่าเลือดต่ำเลือดสูงมันก็จะเห็นในมือถือมันก็ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะแกก็จะฉีดเข้าฉีดออกทางนี้ประกันชีวิตเขาอะไรทุกสิ่งทุกอย่างหยูกยาต่างๆมันฟรีหลายอย่างแล้วก็แกก็ บ้านอยู่ใกล้ เมืองด้วยกลางเมืองด้วยแล้วก็โรงพยาบาลเดินไปนี่ก็5 นาทีเองนะคะ มันใกล้แล้วทางบ้านเราก็รู้อยู่ค่ะว่าโรงพยาบาลเอกชนนู่นนี่นั่นคลินิกมันก็เยอะอยู่แต่แกก็ให้โอกาสเขานั่นแหละค่ะเขาไม่ไม่ออกับเราจะไปคุมเขาไปอยู่บ้านเรามันก็ไม่ได้ญาติพี่น้องก็อีกลูกเต้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาพ่อใหญ่ไปเจ็บไปอะไรยากที่บ้านเราอีกญาติพี่น้องเขาก็จะโทษเราอีกนะคะแฟนคลับ FC ถามตลอดนะคะเวลาโตโต้ไปบ้านนะคะถ้าใครเห็นกันเจอกันที่ไหนทักทายได้นะคะเดี๋ยวจะเลี้ยงขนมแล้วกันนะคะวันข้างหน้าโตโต้ก็ว่ารอบนี้อาจจะทำเสื้อทำอะไรอยู่นะคะเสื้อช่องเสื้ออะไรนี่แหละค่ะอาจจะมีแจกแฟนคลับ FC หรือว่าใครเจอที่ไหนก็ ทักทายกันได้นะคะนางเป็นคนใจดีเป็นนางงามมิตรภาพนะคะทักทายได้ทุกคนมีเรื่องอะไรอยากถามอยากอะไรได้หมดแล้วก็คอมเมนต์แบบไหนก็ได้นะคะ จะเรียกยายเรียกแม่เรียกพี่เรียกน้องเรียกได้ตามสบายเราไม่ได้ถือ ชั้นวรรณะอะไรนะคะหัวโขนก็คือหัวโขนนะคะเราก็ถอดออกบ้างวางบ้างหัวมันก็จะเบาถ้าเราสวมตลอดเวลา มันก็อย่างว่าล่ะค่ะ คนเรานะคะจะใส่หัวโขนตลอด24ชั่วโมงมันก็ไม่ได้เวลาเราไปเดินไปเหินไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ เราก็ไปตามของเราความสุขของเราสนุกสนานไปอะไรไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกับพ่อแม่พี่น้องไปทางเมืองไทยบางครั้งโตโต้ก็พยายาม เวลาเรามันน้อยอยู่กับพ่อกับแม่เราก็ตักตวงความสุขอาหารการกินแม่อยากทำก็ทำเราอยากทำให้พ่อแม่กินเราก็ทำอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนั้นตรงนี้อยากได้อาหารดีๆอาหารทะเลนานๆคนแก่นะครับอย่างที่บ้านเขาก็ไม่ได้กินบ่อยบางครั้งก็ไปซื้อ กุ้งซื้อหมึกซื้อปลาแซลมอนซื้ออะไรมาย่างมาเผามาอะไรกันกินกันนะครับก็มีความสุขดีแล้วก็เป็นรอบที่2ที่จะได้ไป Happy New Year ที่จะไปปีใหม่อยู่กับครอบครัวนะคะปีที่แล้วก็วัน ส่งท้ายปีโตโต้ก็อยู่ที่บึงพลาญชัยนะคะตรงหอโหวตนะคะที่ก็จุดพลุกันนะคะหอโหวตเมืองร้อยเอ็ดนะคะปีนี้แฟนถามอยู่ว่าเราจะเข้าไปไหมเราก็ดูจังหวะก่อนว่าน้องนุ่งหรือว่า หลานๆจะยังไงนะคะตัวเองไม่มีรถนะคะแต่ก็ใช้คนนู้นใช้คนนี้ก็จ้างตลอดนะคะเราก็ไม่ฟรีหรอกค่ะเพราะว่าเงินทองแต่ละคนนะคะความจำเป็นแต่ละคนมันก็มีเราจะไปใช้คนนู้นคนนี้ฟรีๆก็ไม่ได้นะคะ มีเรื่องราวนี้ละจ้ามาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยนะคะเรื่องราวนู่นนี่นั่นบ้างเรื่องราวทางเมืองนอกบ้างเมืองไทยบ้างผสมผสานกันไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย